ເອົາເນາະ ຂໍກາບສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນທີ ວັນທີຊາວ ເດືອນສິບສອງ ปี สองพันยี่สิบเนาะ มื้อนี้ก็งานแต่งน้องชาย แต่ว่ามื้อนี้ก็ขออนุญาตอ่า ลบเสียงลบบรรยากาศอันในงานออกเนาะ เพราะว่าอันเขาเจ้าเปิดเพลงมันสิติดลิขสิทธิ์ก็เลยแบบต้องลบออกสิเอาเสียงพิณนี่มาใส่ก็ก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าเราบ่สามารถที่สิเอาเสียงตัวนั้นมาเป็นประกอบคลิปได้ เพราะว่าย้านมันผิดกฎ <laughs> ก็เลยแบบอดเอาเนาะ เบิ่งภาพเอาแล้วก็เบิ่งเสียงอ่าฟังเสียงข้อยพากย์ลง นี่แหละบรรยากาศของงานแต่งนี่ก็แห่มาฮอดบ้านเจ้าสาวละ นี่แหละญาติพี่น้องเราก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ หลายคู่หลายคน มาก็ถือว่ามาตุ้มมาโฮมเนาะอ่าญาติพี่น้องเราก็บ่มีไผปะไผถิ้มกันช่วยกัน <laughs> นี่ล่ะข้อยก็ช่วยหมู่มาหลายแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่ามื้อใดสิมีอ่างานตัวเอง แต่ว่าก็จำเป็นเนาะต้องมาช่วย <laughs> หมู่ก่อน เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งมันต้องมีเป็นงานเราล่ะ นี่ก็ยกพาขวัญออกมาเนาะ เป็นการอันนี้ก็เป็นพาขวัญทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวที่สิเอาไปแห่ไปทางเรือนเจ้าสาวพู้นล่ะ <coughs> อ่าเจ้าบ่าวเราก็ออกมาแล้วเนาะ ในตอนนี้นี่ก็แม่เจ้าบ่าวอ่าเราก็กำลังสิแห่ไปเนาะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมสิแห่ไปละนี่แหละ ผู้คนก็มาแบบเต็มเลย อ่ะเราก็เริ่มแห่กันไปเลยเนาะ <coughs> ถ้าว่า <laughs> ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าอ่าตอนนี้เราก็เริ่มแห่ขบวนมาแล้วเนาะ นี่แหละ งานแต่งของบ้านเรานี่ก็สิเป็นอ่าเป็น <laughs> เป็นตามประเพณีเนาะเราก็ต้องแบบว่าถูกกักตัวก่อน สิบสี่ มื้อ โอ้บ่แม่นอัน <laughs> ถูกกักตัวแล้วก็อันกินเหล้ากินเบียร์ก็ <coughs> ก็ผ่านไปเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นประเพณีอันสวยงามของอ่าเขตบ้านเราเฮ็ดตามประเพณีนี่แหละ คนหลายส่ำบุญใหญ่เลย นี่แหละสิเห็นได้ว่าแบบบรรยากาศสิครึกครื้น นี่แหละคนบ้านเราค่อยลิ้นค่อยกินพี่น้องเอ้ย นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆเนาะ สิ่งที่อ่าหาเบิ่งได้ยากแล้วในซุมื้อนี้ แต่ว่าเราก็ยังมีเก็บมาไว้ให้เบิ่งนำกันเนาะ ສ່ວນຄ່າດົມຄ່າດອງก็ อ่า ค่าดอง สิบสอง ล้านเนาะ ข้าวหกล้าน กับทอง อ่า เงิน สิบสอง ล้าน อ่า ทองบาทหนึ่งมั้ง นั่นล่ะ ข้าวพร้อมก็คำสองสลึงกับเงินหกล้านกับงัวตัวหนึ่ง นี่แหละก็ถือว่าบ่แพงเนาะ จัดแบบเรียบง่าย นี่ก็สิเป็นพาขวัญ อาจสิบ่ใหญ่บ่หรูหราแต่ว่าทุกอย่างก็ล้วนแล้วตั้งแต่ <laughs> เฮ็ดด้วยความตั้งใจเนาะ ในเมื่อมักฮักกันนี่ก็ค่าดองก็อาจสิบ่แพงแต่ว่าก็ขอแค่แบบว่าคนเฮาฮักมักกันส่ำนี้ก็ถือว่าเว้ากันง่าย นี่แหละตอนนี้ก็เข้าพาขวัญละ นี่ก็สิเป็นวัยรุ่นเนาะ เจ้าสาวในอนาคตแล้วนี่ นี่ก็เป็นการ อ่า <laughs> สร้างสรรค์เล็กน้อยเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มต่อโต๊ะละ เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ บ่ฮู้ว่าสิ <laughs> ผิดหรือบ่ เอารูปเบียร์ลง <laughs> แต่ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะ ถ้าผิดกฎ YouTube ก็จำเป็นต้องลบคลิปนี้ออก แต่ว่าเราบ่สามารถที่สิเปิดเสียงขึ้นได้ เพราะว่าเปิดเพลงเสียงดังหลายก็ต้องขอโทษขออภัยมาในบ่อนนี้เนาะ เพราะว่าบ่สามารถที่สิเอาเสียงในนี้มาให้ฟังได้ เอาเป็นว่าเบิ่งภาพเอาก็พอ นี่แหละวัยรุ่นบ้านเราก็หลายพอสมควรอยู่ นี่ล่ะบรรยากาศรอบๆของบ้านนอกเราเนาะ อยู่แถวในเมืองก็อาจสิมีแบบวงดนตรีหรือว่า อ่า บ่อนที่มันหรูหรากว่านี้เนาะ แต่ว่าบ้านนอกเราส่ำนี้ก็เอาละ จัดตามมี มีแหน่บ่มีแหน่ก็ขอแต่ว่าเข้าใจกันก็พอหั้นนะ คนบ้านเราก็มักม่วนอยู่ บ้านเรือนประชาชนเราก็ถือว่ายัง อ่า อันนั้นแน่เนาะ เรือนก็อาจสิหลังบ่ค่อยใหญ่ปานใด บ่คือในเมือง นี่แหละ ตอนนี้เราก็สังเกตเห็นได้ว่าทุกคนแบบล้วนแล้วแต่ อ่า <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ แต่ละคนที่มาร่วมงาน เพราะว่าเป็นมื้อสันวันดีเด้ ก็เป็นการ อ่า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนาะ ในระหว่างสองหมู่บ้าน ในระหว่างบ้านนาคูกับบ้านนาสโนดเรา เป็นแก้วเป็นดองกัน คันเว้าอีกอย่างก็เป็นทองแผ่นเดียวกัน เนี่ย ของอยู่ของกินก็หลากหลายอยู่ ก็เฮ็ดตาม <laughs> ขมังเนาะ อันเฮ็ดปุ๊บปั๊บแล้วเฮ็ดเลย อันนี้ก็ได้ ก็อาจสิมีหลายอย่างที่มันบ่ท่วงบ่ทัน แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ขอแต่ว่าคนสองคนเข้าใจกัน ทั้งพี่น้องสองก้ำสองฝ่ายเข้าใจกันก็พอ ตอนนี้ก็อาจสิลมหนาวแหน่ นี่แหละเจ้าบ่าวเจ้าสาว อันนี้ ตอนนี้ก็ข้อยกำลังสิเข้าไปมัดแขน อ่ะ มัดแขนให้น้องชายก่อน ให้น้องไผ่พร้อม อาจสิมอมแมมแหน่เนาะ <laughs> แต่ก็คือสิบ่เป็นหยัง ช่วงนี้มันขี้ฝุ่นหลาย อ่า ย้านโควิด <laughs> ต้องใส่ ต้องปิดปากไว้แหน่เนาะ ช่วงนี้ก็ได้ เพื่อความปลอดภัย อาจสิบ่มีโควิดแต่ว่า